สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยข้อสอบกันครับข้อสอบชุดนี้นะครับจริงๆโพสต์ลงในเพจให้เรียบร้อยแล้วแต่สำหรับใครครับที่ต้องการไฟล์นะครับไฟล์ PDF ที่เป็นตัวที่ใช้ ติวณตอนนี้นะครับเดี๋ยวสามารถดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์นะครับก็จะโพสต์ลงให้พร้อมกับคลิปวิดีโอเลยนะครับเนาะจริงๆข้อสอบชุดนี้ครับเป็นข้อสอบสำหรับที่จะทบทวนแล้วก็เตรียมสอบพฐ.นะครับที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับจริงๆข้อสอบทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด8 part นะครับ part ละ5ข้อนะครับก็จะเป็น40ข้อนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาดูเฉลยกันเลยนะครับข้อที่1ครับข้อที่1เนี่ยนะครับถามว่าหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ครับชนิดใดครับที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็จัดเก็บอะไรอีกครับจัดเก็บข้อมูลจัดเก็บโปรแกรมเอาไว้อย่างถาวรมีคำว่าถาวรครับแน่นอนครับว่าพอพูดถึงคำว่าหน่วยความจำเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรครับนึกถึงการจัดเก็บข้อมูลถูกไหมพอพูดถึงหน่วยความจำสิ่งแรกเลยที่เรานึกถึงก็คือการจัดเก็บ ข้อมูลนะครับแน่นอนครับว่าหน่วยความจำต้องการจัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยหน่วยความจำตัวนี้ครับเขาจัดเก็บเป็นยังไงครับถาวรคำว่าถาวรก็คือเป็นยังไงครับ ไม่สามารถลบได้ ไม่สามารถลบได้นะครับทีนี้เนี่ยไม่สามารถลบได้ในที่นี้อาจจะไม่สามารถลบได้ตอนที่มี ไฟฟ้าเลี้ยงหรือตอนที่ไม่มีไฟฟ้าเลี้ยงหรือจะไม่สามารถลบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับโจทย์จะถามต่อไปเนาะยังไม่จบครับและสามารถนำข้อมูลมาใช้ภายหลังจากปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปแล้ว แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ด้วย แสดงว่าคำว่าถาวรตัวนี้ครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเก็บไว้โดยที่ไม่ต้องมีไฟฟ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะโจทย์บอกว่าสามารถนำมาใช้ได้หลังจากปิดเครื่องคอมไปแล้วนั่นก็คือไม่มีไฟฟ้าแล้วแต่หน่วยความจำตัวนี้ยังถูกเก็บไว้อยู่นะคำว่าถาวรตัวนี้นะยังถูกเก็บไว้อยู่ยังไม่ได้ถูกลบทิ้งไปและสามารถนำมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลภายหลังได้ นะครับดังนั้นหน่วยความจำตัวนี้ครับมันจัดเก็บโดยที่ไม่มีไฟฟ้าและที่สำคัญ มันสามารถนำมาเปลี่ยนแปลงภายหลังได้นะครับถามว่าหน่วยความจำเนี้ย คืออะไร นะครับ1หน่วยควบคุมตัวนี้ตัดทิ้งไปก่อนหน่วยควบคุมไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยความจำเลยเพราะโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรครับถามหาหน่วยความจำดังนั้นคำตอบจะต้องเป็นหน่วยความจำนั้นหน่วยควบคุมไม่เกี่ยวข้องเลยหน่วยควบคุมอยู่ในตัว CPU นะครับ CPU จะมีอยู่3หน้าที่หลักๆนั่นก็คือCU ALU แล้วก็ Register นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับทีนี้หน่วยความจำสำรองหน่วยความจำ ROM และหน่วยความจำ RAM นะครับ3ตัวนี้อันไหนบ้างล่ะที่แน่ๆครับมันบอกว่าเป็นหน่วยความจำถาวร เราจำได้ว่าอะไรครับ แรมไม่ใช่หน่วยความจำถาวรตรงนี้จะต้องเป็นยังไงครับมีไฟฟ้าเลี้ยงนั่นเองตัวนี้ต้องมีไฟฟ้าเลี้ยงเสมอถูกไหมดังนั้นไม่ใช่ข้อนี้แน่ๆนะครับนั้นเลือก2อันละ ทีนี้ ROM เป็นหน่วยความจำอะไรครับหน่วยความจำถาวรเหมือนกันและอะไรครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลภายในได้นะครับดังนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลยดังนั้นตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ2นะครับเพราะโจทย์บอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้แต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีบางคนว่าเฮ้ย ROM บางชนิดเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะไม่ว่าจะเป็น EP ROM หรือ EEP ROM ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาระบุถึงเพียงแค่ ROM ตัวเดียวโดยพื้นฐานแล้ว ROM ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโปรแกรมที่อยู่ข้างในได้นะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ2นะครับโอเคอันนี้นะครับที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วหน่วยประมวลผลกลางครับหรือว่าตัว CPU เนี่ยมันจะมีอยู่3หน้าที่หลักก็คือมีหน่วยควบคุมหน่วยคำนวณและตรรกะแล้วก็หน่วย register นั่นเองดังนั้นไอ้ข้อที่1เมื่อกี้ครับมันเป็นส่วนหนึ่งของ CPU ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยความจำเลยดังนั้นข้อที่1จึงผิดไปนะครับ2หน่วยความจำสำรองเป็นหน่วยความจำที่เก็บถาวรนะครับเช่นอะไรบ้างครับเช่น SSD Hard Disk Flash Drive เราเซฟเข้าไปเนี่ยแน่นอนมันเก็บให้เราถาวรนะถ้าเราไม่ไปลบเขาทิ้งนะครับโอเคไหมมันเก็บอยู่ในนั้นแหละเราจะวางไว้เฉยๆกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่มันก็จะเก็บไว้ในนั้นแหละมันจะไม่ลบเว้นแต่เราไปลบหรือ อุปกรณ์ได้รับความเสียหายแบบมันไม่สามารถเปิดดูอะไรได้เลยอันนั้นน่ะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับ ตัวต่อมา ROM นะครับเป็นหน่วยความจำถาวรเหมือนกันแต่อะไรครับสามารถ ดึงออกมาอ่านได้อย่างเดียวนั่นเองไม่สามารถที่จะเพิ่มอะไรลงไปได้ส่วนแรมจุดสำคัญเลยมันไม่ใช่หน่วยความจำถาวรครับมันเป็นหน่วยความจำชั่วคราวนะครับหน่วยความจำชั่วคราวและจะต้องมีไฟฟ้าเลี้ยงอยู่ด้วยนั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อนี้ครับข้อ2หน่วยความจำสำรองนั่นเองเนาะ ข้อต่อมาครับข้อที่2นะครับ ถามว่าหน่วยความจำใดครับไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างถาวร อันนี้ครับเก็บข้อมูลอย่างถาวรเป็นไงครับไม่ได้นี่ครับไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลแบบถาวรได้นะครับและเมื่อไม่มีไฟฟ้าจ่ายให้กับวงจรข้อมูลก็จะถูกลบไปนี่พูดไปเมื่อกี้เลยเรานึกถึงอะไรครับมีตัวเดียวนั่นก็คือแรมนะครับเป็นแรมแน่ๆ 100% แต่ทีนี้เรามาดู choice กันเฮ้ยมันมีแรมอยู่2 choice แรมมันมี2 choice นั่นก็คือข้อ1และข้อ2ครับเป็นแรมทั้งคู่เลยแล้วเราจะตอบอันไหนล่ะเราต้องมาดูต่อครับว่า choice เขาให้อะไรมา1เลยเขาบอกว่าแรมเป็นหน่วยความจำหลัก2แรมเป็นหน่วยความจำสำรองนอกจากเราจะรู้คำตอบแล้วว่าเฮ้ยแน่ๆมันคือแรมแน่ๆแรมแน่ๆครับที่เก็บข้อมูลไม่ถาวรแรมแน่ๆที่จะต้องมีไฟฟ้าเลี้ยงอยู่เสมอเราจะต้องรู้ด้วยว่าแรมเป็นหน่วยความจำหลักหรือหน่วยความจำถาวรนะครับสำรองนะครับซึ่งแรมเป็นหน่วยความจำอะไรครับแรมเป็นหน่วยความจำหลักนั่นเองนะข้อนี้จึงตอบข้อ1นะครับนะครับอันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมเนาะ ข้อต่อมานะครับข้อที่ 3 เว็บไซต์ครับถือว่าเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบใดข้อนี้ตัว B นะขออภัยด้วยเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ที่เราใช้งานกันนี่แหละถือว่าเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบใดนะครับ client to client นะครับ peer to peer นะครับหรือ client server หรือไม่มีข้อถูกเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับตัวเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องมีที่จัดเก็บก้อนเว็บไซต์ก้อนข้อมูลขนาดใหญ่ที่เราจะเข้าไปใช้งานเนี่ยอยู่จุดหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นที่จัดเก็บเว็บไซต์นี่ครับจัดเก็บนะ จัดเก็บเว็บ จัดเก็บเว็บไซต์ ซึ่งไอ้ที่จัดเก็บเว็บไซต์ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรครับเรียกว่า host ครับหรือเรียกว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ไอ้ตัวนี้แหละมีหน้าที่จัดเก็บเว็บไซต์เอาไว้หลังจากนั้นครับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการเข้าถึงเว็บไซต์นั้นเมื่อเราเล่นเราเล่นผ่านอุปกรณ์หรือ device ไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะทำหน้าที่ไปดึงเอาข้อมูลดึงเอาเว็บไซต์ตัวนั้นเนี่ยมาแสดงผลในอุปกรณ์ของเรานะครับมันจะไปดึงเอาจากศูนย์กลางตัวนี้แหละที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลเว็บไซต์ก้อนนั้นๆอยู่เว็บไซต์นั้นๆอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่เราล็อกอินหรือเราโพสต์รูปเข้าไปนะครับแน่นอนว่าอุปกรณ์ของเราก็ต้องส่งข้อมูลไปเก็บไว้ที่ไหนครับส่งข้อมูลไปเก็บไว้ที่เว็บไซต์เหมือนกันหรือไปเก็บไว้ที่ host หรือเว็บเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันดังนั้นรูปแบบการทำงานของเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันกับอะไรครับรูปแบบของเขาคล้ายกันกับแบบ Client Server นั่นเองนะครับตัวนี้นะ โดยเซิร์ฟเวอร์ก็คือตัว host หรือเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละส่วน Client ก็คือผู้ใช้บริการเว็บไซต์มีฐานะเป็น Client หรือเครื่องลูกข่ายที่คอยร้องขอข้อมูลมาแสดงผลที่เครื่องของเรานั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อไหนเอ่ยข้อนี้ตอบข้อ นะครับข้อนี้นะข้อที่3นะครับ Client Server นั่นเองนะครับรูปแบบการใช้งานเว็บไซต์ที่เราใช้กันนี่แหละถือว่าเป็นรูปแบบประเภท Client Server นะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องครับเกี่ยวกับฟังก์ชันใน Excel นะครับตัวนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับว่าฟังก์ชันที่เราควรจะต้องรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างและที่สำคัญก็พูดไปแล้วว่าฟังก์ชันกับตัวสูตรไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีความคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะระหว่างคำว่าสูตรกับคำว่าฟังก์ชันนะครับเราต้องแยกจากกันนะข้อนี้ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ1ข้อนี้เฉลยไปก่อนเนาะข้อที่ถูกต้องคือข้อ1เพราะฟังก์ชัน round เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการจัดรูปแบบทศนิยมของตัวเลขจัดรูปแบบในที่นี้คืออะไรครับจัดรูปแบบก็คือจัดตำแหน่งนั่นแหละบางทีเราอาจจะต้องการทศนิยมเพียงแค่2ตำแหน่ง3ตำแหน่งหรือ4ตำแหน่งหรือไม่ต้องการเลยอะไรก็แล้วแต่ เราจะใช้ฟังก์ชันนี้ในการจัดรูปแบบที่เราต้องการนั่นเองนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆไม่ว่าจะเป็น text เป็น day แล้วก็หรือว่าเป็น square พวกนี้คืออะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคข้อที่1ครับฟังก์ชัน round ครับเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการจัดรูปแบบทศนิยมของตัวเลขก็คือจัดตำแหน่งตามที่ต้องการครับตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่นเรามีตัวเลขอยู่ 885421เฮ้ยตัวเลขมันเยอะไปอ่ะนะครับตัวเลขมันเยอะไปเราอยากได้ทศนิยมเพียงแค่1ตำแหน่งอยากได้1ตำแหน่งเราก็ต้องเขียนไปเลยเท่ากับ ROUND นะครับเราจริงๆเนี้ยเราอาจจะใช้แบบการอ้างอิงเซลล์ก็ได้เช่นตัวเนี้ย ไอ้เลขตัวเนี้ยครับมันอยู่ในเซลล์ C1 แล้วกันมันอยู่ในเซลล์ C1 ปุ๊บอันนั้นมันก็จะกลายเป็น C1 แล้วก็คอมมาด้วยตำแหน่งทศนิยมที่เราต้องการซึ่งตอนนี้เราต้องการ1ตำแหน่งเราก็ใส่เลข1เข้าไปดังนั้นผลลัพธ์ที่มันแสดงออกมามันแสดงเป็นอะไรครับกลายเป็น 3.9 อย่างเงี้ยออกมา พอนึกภาพออกเนาะนะครับดังนั้นไอ้ตัวสำคัญเลยก็คือตัวนี้ครับตัวข้างหลังตัวนี้เป็นตัวระบุตำแหน่งเช่นเราอยากได้2ตำแหน่งเราเขียนเป็นเลข2ไม่อยากมีให้มันมีทศนิยมเลยเราอาจจะระบุเป็นเลข0ลงไปไม่ให้มันเป็นทศนิยมให้มันเป็นจำนวนเต็มได้ นะครับ ข้อต่อมาข้อที่2เขาบอกว่า text เนี่ยเป็น ไม่ได้ใช้การเปลี่ยนข้อความเป็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้นะ text เนี่ยมันผิดเพราะ ตัว choice บอกว่าเป็นการเปลี่ยนข้อความเป็นตัวเลขแต่จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนอะไรครับตัวเลขเป็นข้อความครับมันสลับกันโอเคไหมมันก็เลยผิดข้อนี้ฟังก์ชันนี้จึงกล่าวผิดนั่นเอง ฟังก์ชันต่อมาฟังก์ชันอะไรครับ day day ใน choice บอกว่าอะไรครับใช้ในการคำนวณหาวันที่ เหมือนกับวันแบบหาวันที่นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นการอะไรครับหาจำนวนวันที่ที่ต่างกัน จากวันที่นะครับตัวนี้ตัวต่อมา square ตัวนี้ใช้ในการหาค่าเศษส่วนไม่ใช่นะครับไม่ได้ใช้ในการหาค่าเศษส่วนนะเพราะ choice บอกว่าเป็นการหาค่าจากเศษส่วนจริงๆแล้วมันเป็นการหาค่า square root นั่นเองนะครับอันนี้ข้อที่ถูกคือตรงนี้นะครับเนาะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ1ครับกล่าวถูกต้องนะครับ ข้อต่อมานะครับจากสูตรนะครับสามารถใช้ฟังก์ชันของ Excel ในการหาคำตอบได้ตามข้อใดอย่างเนี้ยที่บอกไปตอนแรกว่าเฮ้ยในเรื่องของ Excel เนี่ยมันจะมีอยู่2คำใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณนั่นก็คือคำว่าสูตรกับอีกคำหนึ่งคือคำว่าอะไรครับคำว่าฟังก์ชัน2คำนี้มันจะมีความคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างสูตรตัวนี้ครับเรามองดูแล้วว่าเฮ้ยเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารตัวนี้เขากำลังหาอะไรเอ่ยตัวนี้เขากำลังหาอะไรเอ่ยตัวนี้ครับจริงๆเขากำลังหาค่าเฉลี่ยถูกไหมครับการหาค่าเฉลี่ยคือการเอาตัวเลขทั้งเซตนั้นนะมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนชุดข้อมูลซึ่งตัวนี้มีทั้งหมด4ตัวก็หาร4ถ้ามี5ตัวก็หาร5อันนี้คือสูตรถูกไหมครับอันนี้คือสูตรทางคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันมาแต่ทีเนี้ย โปรแกรม Excel ครับมัน ช่วยให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นโดยเขามีฟังก์ชันสำหรับการหาค่าเฉลี่ยครับ หาค่าเฉลี่ยโดยที่ไม่ต้องเอาเซลล์มาบวกกันยกตัวอย่างเช่นเราอยากหาค่าเฉลี่ย ชัก 100 ช่อง 100 เซลล์อยากหาค่าเฉลี่ยสัก 100 เซลล์เนี่ยนะครับเราก็ต้องเป็นไงครับเราก็ต้องกด D7 บวก D8 D9 D10 D11 D12 D13 D4 D5 ไปเรื่อยๆทั้ง 100 อันอย่างเงี้ยมันก็จะคงต้องเสียเวลาถูกไหมครับดังนั้นในตัวฟังก์ชันเนี่ยมันจึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยร่นระยะเวลาให้เราใช้งานได้แบบรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งฟังก์ชันที่ว่านั้นที่ช่วยในการหาค่าเฉลี่ยคือฟังก์ชันที่ชื่อว่า average ครับฟังก์ชันที่ชื่อว่า average ตัวนี้แหละนะครับนี่ดังนั้นข้อ 4 ผิดไปเลยผิดไปก่อน sum คือการอะไรครับ sum คือการหาผลรวมไม่ใช่การหาค่าเฉลี่ยอันนั้นผิดไปก่อนนะครับดังนั้นเหลือ3 choice ละ1 2 และ3ถูกไหมทีนี้รูปแบบครับตัวรูปแบบเนี่ยเราแค่กำหนด2ตัวครับ2ช่องเซลล์นั่นคือช่องเซลล์ที่1แล้วก็เซลล์สุดท้ายนะครับข้อที่ถูกต้องคือข้อนี้ ระบุเซลล์ที่1ที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ยนี่เห็นไหมเซลล์แรก และระบุอะไรครับเซลล์สุดท้ายนี่ครับที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ยแค่นั้นพอไม่ต้องมาลบ2คูณคูณ4หาร4อะไรไม่ต้องละนะครับแต่ที่สำคัญคือ1เลยเราจะต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายนี้นะครับจุดๆนี่อย่างนี้ครับจุดๆอย่างนี้นะ เข้าไปเราต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายจุดๆอย่างนี้จุดบนจุดล่างอย่างนี้ด้วยนะครับอันนี้คือรูปแบบการใช้งานฟังก์ชันในการหาค่าเฉลี่ยแทนที่เราจะจับมันมาบวกกันแล้วหาร4อันนั้นมันเป็นสูตรนะถ้าเป็นฟังก์ชันก็จะใช้ตัวนี้แทนก็จะจบเลยก็จะง่ายกว่านั่นเองนะครับเนาะอ่ะพวกนี้ก็เป็นคำอธิบายจาก ตัว choice นั่นแหละนะครับเนาะโอเคครับสำหรับข้อสอบใน part ที่ 1 ก็จะเฉลยไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งใน part ที่2นะครับเดี๋ยว คาดว่าคลิปนี้พอคลิปนี้ปล่อยออกไปก็คิดว่าน่าจะ โพสต์ตัวข้อสอบ part ที่ 2 ลงให้ในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตัวเฉลยที่เป็นอย่างนี้ก็จะตามลงในเพจก่อนแล้วเขาจะตามด้วยคลิปอธิบายอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ